คุณเคยหยุดคิดบ้างไหมว่าเหตุใดสถานที่บางแห่ง จึงทำให้พลังงานของคุณหมด ทำให้คุณเหนื่อยหรือท้อแท้ ความจริงก็คือทุกสิ่งรอบตัวเราสั่นๆด้วยความถี่ที่กระฉับกระเฉงและบ้านของเราก็ไม่ต่างกันตามกฎแห่งการดึงดูดสภาพแวดล้อมที่เราอาศัยอยู่สามารถมีอิทธิพลโดยตรงต่ออารมณ์ความคิดและแม้แต่ความสำเร็จในชีวิตของเราเมื่อเราเก็บสิ่งของที่มีพลังงานด้านลบหรือพลังงานนิ่งเช่นสิ่งของที่แตกหักหรือไม่ได้ใช้เราจะสร้างอุปสรรคที่มองไม่เห็นซึ่งขัดขวางการเข้ามาของแรงสั่นสะเทือนที่ดีเช่นความเจริญรุ่งเรืองและความสงบสอ คู่ที่เราปรารถนา เฮ้พวกยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์วันนี้ฉันมีบางสิ่งที่พิเศษมากที่จะแบ่งปันกับคุณคุณเคยสงสัยบ้างไหมว่าทำไมถึงแม้ว่าคุณจะพยายามอย่างเต็มที่แต่ความเจริญรุ่งเรืองมักจะหนีจากชีวิตคุณไปตลอด บางทีปัญหาอาจอยู่ภายในบ้านของคุณเองในวิดีโอนี้ฉันจะเปิดเผย5สิ่งที่คุณต้องกำจัดในตอนนี้เพื่อปลดล็อกการไหลเวียนของพลังงานเชิงบวกและดึงดูดทุกสิ่งที่คุณต้องการโดยใช้การผสมผสานอันทรงพลังของกฎแห่งการดึงดูดและภูมิปัญญาทางพุทธศาสนาสิ่งของทั่วไปเหล่านี้ซึ่งมักไม่มีใครสังเกตเห็น กำลังบ่อนทำลายโอกาสแห่งความสำเร็จและความสุขของคุณ ก่อนที่เราจะเริ่มฝากกดไลค์ติดตามช่องและเปิดการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาที่น่าทึ่งโอและเพื่อเริ่มดึงดูดสิ่งดีๆทันทีโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างฉันสมควรได้รับชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองมาเปลี่ยนพลังงานในบ้านของคุณไปด้วยกัน ในพระพุทธศาสนามีคำสอนที่สวยงามมากที่กล่าวว่าสภาพแวดล้อมภายนอกเป็นภาพสะท้อนของสภาพภายในของเราหมายความว่าเมื่อบ้านของเราวุ่นวาย หรือเต็มไปด้วยพลังงานนิ่งจิตใจของเราก็จะยิ่งไม่เป็นระเบียบไปด้วยการทำความสะอาดและจัดพื้นที่ของคุณคุณไม่เพียงแต่เคลื่อนย้ายสิ่งของที่จับต้องได้เท่านั้นแต่คุณยังประสานพลังงานของคุณเองอีกด้วยกระบวนการนี้เปรียบเสมือนการเปิดหน้าต่างของจิตวิญญาณเพื่อให้ดวงอาทิตย์แห่งความสงบ และความสมดุลส่องสว่างออกมากขึ้น แล้วเริ่มต้นเปลี่ยนบ้านของคุณให้เป็นวัดแห่งพลังงานดีๆตั้งแต่วันนี้เลยดีไหม สิ่งของแต่ละชิ้นที่คุณตัดสินใจจะปล่อยก็เหมือนกับการเอาก้อนหินออกจากเส้นทางทำให้เกิดช่องว่างสำหรับโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเช่นเดียวกับต้นไม้ต้องการพื้นที่ในการเติบโตความเจริญรุ่งเรืองของคุณก็ต้องการสภาพแวดล้อมที่ปราศจากสิ่งกีดขวางเช่นกันคุณสมควรที่จะอยู่ในสถานที่ที่สะท้อนถึงความฝันความสงบสุขและความสุขของคุณ สิ่งของที่แตกหักหรือเสียหายอาจดูไม่เป็นอันตรายแต่สิ่งของเหล่านั้น มีพลังงานมหาศาล ซึ่งคุณอาจคาดไม่ถึงเสมอไปทุกครั้งที่คุณเดินผ่านเฟอร์นิเจอร์ที่ร้าว หรือถ้วยที่ร้าว ก็เหมือนกับว่าคุณยอมรับว่ามีบางอย่างไม่ทำงานอย่างที่ควรจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้อาจดูเหมือนไม่มีนัยสำคัญแต่จะค่อยๆสะสมน้ำหนักทางอารมณ์ทำให้เกิดความรู้สึกท้อแท้และหงุดหงิดซึ่งส่งผลต่อความเป็นอยู่ที่ดีและความสามัคคีในบ้านของคุณ ตามกฎแห่งการดึงดูดการรักษาวัตถุเหล่านี้ไว้ก็เหมือนกับการบอกจักรวาลว่าคุณยอมจ่ายน้อยกว่าที่คุณนสมควรได้รับการปล่อยสิ่งที่แตกหักเหล่านี้ออกไปจะเป็นการเปิดพื้นที่สำหรับโอกาสและพลังใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณราวกับว่าคุณกำลังเคลียร์พื้นที่เพื่อปลูกสิ่งใหม่และแข็งแกร่งขึ้นพุทธศาสนาสอนเราว่าทุกสิ่งรอบตัวเราสะท้อนสภาพจิตใจของเราและวัตถุที่เสียหายเหล่านี้สามารถเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตของคุณที่ต้องการการซ่อมแซมและการเอาใจใส่เช่นกัน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องวิเคราะห์วัตถุรอบตัวคุณอย่างรอบคอบ หากมีสิ่งใดเสียหาย และไม่สามารถแก้ไขได้ให้ปล่อยวาง ด้วยการทำเช่นนี้คุณไม่เพียงแต่เพิ่มพื้นที่ทางกายภาพแต่ยังช่วยให้พลังงานใหม่ไหลเวียนได้อย่างอิสระทั่วบ้านของคุณเช่นเดียวกับต้นไม้ที่ต้องการดินที่อุดมสมบูรณ์เพื่อการเจริญเติบโตชีวิตของคุณก็ต้องการสภาพแวดล้อมที่สะอาดและกลมกลืนเพื่อให้เจริญเติบโตเช่นกัน เสื้อผ้าและเครื่องประดับที่เก็บไว้เป็นเวลาหลายปีโดยไม่ต้องใช้งานจะนำพาพลังงาน ที่สามารถขัดขวางความก้าวหน้าของคุณได้คิดราวกับว่าชีวิตของคุณเป็นแม่น้ำเมื่อแม่น้ำเต็มไปด้วยหินและสิ่งกีดขวางน้ำ จะไม่สามารถไหลได้อย่างอิสระและจะทำให้โอกาสใหม่ๆเข้าถึงคุณไม่ได้การเก็บชิ้นส่วนเหล่านี้ไว้ในตู้เสื้อผ้าก็เหมือนกับการปล่อยให้ส่วนหนึ่งของชีวิตนิ่งงันและไม่มีการเติบโตซึ่งอาจส่งผลต่ออาชีพการงานความสัมพันธ์หรือแม้แต่การพัฒนาตนเองได้ ภูมิปัญญาทางพุทธศาสนาสอนเราว่าการละทิ้งเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้สิ่งใหม่เข้ามาในชีวิตของเราเมื่อคุณกำจัดเสื้อผ้าและเครื่องประดับที่ไม่มีประโยชน์อีกต่อไปคุณกำลังเพิ่มพื้นที่ว่างสำหรับประสบการณ์ใหม่และพลังงานอย่างแท้จริงราวกับว่าคุณกำลังเปิดประตูรับโอกาสและความสำเร็จใหม่ๆที่จะเข้ามาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเปิดกว้างต่อการเติบโตในด้านต่างๆของชีวิต ดังนั้นจงใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เพื่อทำความสะอาดตู้เสื้อผ้าของคุณบริจาครีไซเคิลหรือแม้แต่ทิ้งสิ่ง ที่ไม่มีประโยชน์อีกต่อไปด้วยการทำเช่นนี้คุณไม่เพียงแต่เพิ่มพื้นที่ทางกายภาพแต่ยังช่วยให้ชีวิตของคุณไหลเบาและอิสระมากขึ้นอีกด้วยคุณสมควรได้รับสภาพแวดล้อมที่สะท้อนถึงตัวตนของคุณในปัจจุบันและสิ่งที่คุณต้องการดึงดูดในอนาคต เอกสารเก่าๆที่ถูกเก็บไว้โดยไม่มีเหตุผลอาจดูไม่เป็นอันตรายแต่สะสมพลังงานซึ่งขัดขวางความสมดุลของบ้านและชีวิตของคุณลองจินตนาการว่าแต่ละบทบาทที่คุณรักษาไว้เปรียบเสมือนการเชื่อมโยงไปยังอดีตที่ขัดขวางไม่ให้คุณก้าวไปข้างหน้าเอกสารเหล่านี้แสดงถึงข้อกังวลและประเด็นต่างๆที่ควรได้รับการแก้ไขแล้วแต่ยังคงอยู่ทำให้คุณติดอยู่กับพลังงานเก่า และไร้ประโยชน์การรักษาความยุ่งเหยิงนี้ก็เหมือนกับการสะพายเป้ที่เต็มไปด้วยสิ่งของซึ่งไม่ได้ช่วยคุณอีกต่อไปมีแต่จะถ่วงคุณเท่านั้น ในกฎแห่งการดึงดูดสิ่งที่คุณเก็บไว้ในพื้นที่จะส่งผลต่อสิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามาในชีวิตสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นระเบียบซึ่งเต็มไปด้วยเอกสารเก่าๆจะสร้างบล็อกที่ขัดขวางไม่ให้โอกาสใหม่ๆและพลังงานดีๆมาถึงมันเหมือนกับการพยายามเปิดหน้าต่างที่เต็มไปด้วยกุญแจไม่ว่าคุณจะต้องการให้อากาศบริสุทธิ์เข้ามามากแค่ไหนแต่ทางก็ถูกปิดกั้นภูมิปัญญาทางพุทธศาสนายังเตือนเราว่าความสะอาดและการจัดระเบียบของสภาพแวดล้อม ทางกายภาพของเราเป็นภาพสะท้อนของสภาพจิตใจของเราเมื่อเราขจัดสิ่งสกปรกภายนอกออกไปเราก็จะเริ่มจัดระเบียบจิตใจ และจิตวิญญาณของเรา ดังนั้นต้องใช้เวลาในการตรวจสอบเอกสารและเอกสารเหล่านี้อะไรที่ไม่มีประโยชน์แล้ว ก็ต้องทิ้งไปจัดระเบียบสิ่งที่ยังมีความสำคัญและปล่อยให้มีที่ว่างเพื่อให้พลังงานใหม่ไหลเวียนด้วยการปลดปล่อยตัวเองจากน้ำหนักของอดีตคุณจะปูทางไปสู่อนาคตที่สดใสเต็มไปด้วยโอกาสและการเติบโตคุณสมควรที่จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่กดดันคุณไม่ใช่รั้งคุณไว้ ของขวัญที่คุณเก็บไว้โดยไม่ผูกมัดแต่ไม่มีคุณค่าทางอารมณ์ต่อคุณอาจเป็นแหล่งพลังงานด้านลบที่เงียบๆได้บางครั้งกลัวว่าจะทำให้คนที่ให้ของขวัญแก่เราไม่พอใจเราก็เลยเก็บสิ่งของเหล่านี้ไว้ที่บ้านแม้ว่าของเหล่านั้นจะไม่ทำให้เรามีความสุขก็ตามมันเหมือนกับการแบกกระเป๋าเดินทางที่เต็มไปด้วยก้อนหินคุณเดินต่อไปแต่น้ำหนักอยู่ที่นั่นเสมอทำให้คุณไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างสบายๆของขวัญเหล่านี้ไม่ว่าจะมีเจตนาดีแค่ไหนแต่ก็อาจสร้างสภาพแวดล้อมที่ตึงเครียดโดยที่คุณไม่รู้ตัว ภูมิปัญญาทางพุทธศาสนาสอนว่าทุกสิ่งในบ้านของคุณควรมีวัตถุประสงค์และเหนือสิ่งอื่นใดคือนำมาซึ่งความสงบสุขหรือความสุขหากวัตถุไม่ปลุกความรู้สึกเหล่านี้แสดงว่าวัตถุนั้นไม่ได้ทำหน้าที่ของมันให้บรรลุผลสำเร็จการเก็บของขวัญที่ไม่สมเหตุสมผลสำหรับคุณก็เหมือนกับการรักษาความสัมพันธ์หรือความทรงจำที่ไม่ได้ยกระดับคุณสิ่งนี้ทำให้พลังงานในพื้นที่ของคุณหนักหน่วงและเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่ส่งผลต่อความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ อย่ากลัวที่จะปล่อยสิ่งที่ไม่โดนใจคุณไปคุณสามารถบริจาคของขวัญเหล่านี้ส่งต่อสิ่งที่ไม่ได้เป็นประโยชน์แก่คุณแต่สามารถนำความสุขมาสู่ผู้อื่นได้การปล่อยสิ่งของเหล่านี้เป็นการแสดงความเคารพต่อตัวคุณเองเป็นการยืนยันสิทธิ์ในการอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่สะท้อนถึงตัวตนของคุณอย่างแท้จริงด้วยการสร้างสภาพแวดล้อมที่กลมกลืนคุณจะสร้างพื้นที่สำหรับความสุขและพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ ของประดับตกแต่งที่คุณไม่คุ้นเคยอาจปิดกั้นพลังด้านบวกในบ้าน โดยที่คุณไม่รู้ตัวเมื่อวัตถุเก่าๆสูญเสียความหมายทางอารมณ์ไปพวกมันจะกลายเป็นเพียงของตกแต่งที่ว่างเปล่ากินพื้นที่และป้องกันไม่ให้เกิดการสั่นสะเทือนที่ดีอีกครั้งลองจินตนาการว่าบ้านของคุณสะท้อนถึงตัวตนของคุณหากสิ่งต่างๆรอบตัวคุณไม่สร้างแรงบันดาลใจหรือทำให้คุณมีความสุขนั่นอาจเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าบางสิ่งบางอย่างจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง ภูมิปัญญาทางพุทธศาสนาสอนเราว่าสภาพแวดล้อมภายนอกของเราเป็นส่วนเสริมของความเป็นอยู่ภายในของเราการรักษาสิ่งของที่ไม่มีการเชื่อมโยงทางอารมณ์อีกต่อไปก็เหมือนกับการติดอยู่กับเวอร์ชั่นเก่าของตัวเองโดยไม่เปิดพื้นที่ให้กับเวอร์ชั่นใหม่การตกแต่งเหล่านี้อาจจะดูสวยงามแต่หากไม่ได้แสดงถึงตัวตนของคุณในปัจจุบันหรือสิ่งที่คุณต้องการบรรลุสิ่งเหล่านี้จะรั้งคุณไว้ในอดีตเพื่อดึงดูดโอกาสใหม่ๆสิ่งสำคัญคือต้องละทิ้งสิ่ง ที่ได้บรรลุวัตถุประสงค์ไปแล้ว ด้วยการเพิ่มความสดชื่นให้กับการตกแต่งบ้านของคุณด้วยสิ่งของที่ตรงกับความต้องการและเป้าหมายของคุณอย่างแท้จริงคุณจะสร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนการเติบโตของคุณและแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนให้คิดว่านี่เป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความตั้งใจในทุกมุมของบ้านสิ่งของใหม่ๆแต่ละรายการที่คุณเลือกอย่างระมัดระวังจะเป็นคำเชิญให้มีพลังที่ดีและความฝันใหม่ๆที่จะเบ่งบานในชีวิตของคุณ การทำความสะอาดบ้านด้วยพลังงานอย่างเต็มรูปแบบถือเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงมันไม่ได้เป็นเพียงการจัดระเบียบสิ่งที่มองเห็นได้แต่ยังเกี่ยวกับการทำให้สภาพแวดล้อมบริสุทธิ์อย่างลึกซึ้งกำจัดพลังงานที่อาจกดดันคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวคิดว่าแต่ละห้องเป็นส่วนขยายของสภาพภายในของคุณหากสภาพแวดล้อมของคุณไม่เป็นระเบียบหรือเต็มไปด้วยสิ่งต่างๆที่ไม่ทำให้คุณมีความสุขอีกต่อไป สิ่งนี้อาจสะท้อนถึงความรู้สึกซบเซาในชีวิตของคุณได้ เมื่อคุณเริ่มทำความสะอาดให้มองไปรอบๆอย่างระมัดระวังและแยกทุกสิ่ง ที่ไม่มีประโยชน์อีกต่อไปตั้งแต่สิ่งของที่แตกหักไปจนถึงของประดับตกแต่ง ที่ไม่มีความหมายอีกต่อไปกระบวนการนี้ไปไกลกว่าวัตถุเป็นการเชิญชวนให้มาเติมพลังและสร้างพื้นที่สำหรับโอกาสใหม่ๆลองนึกภาพว่าเมื่อคุณกำจัดแต่ละสิ่งออกไปคุณกำลังขจัดสิ่งกีดขวางออกจากเส้นทางที่ขัดขวางการไหลเวียนของความเจริญรุ่งเรืองและความสามัคคี การปฏิบัตินี้ไม่เพียงแต่ทำให้พื้นที่ของคุณบริสุทธิ์แต่ยังทำให้จิตใจและจิตวิญญาณของคุณด้วยขณะที่คุณจัดระเบียบ ให้ใช้โอกาสนี้ไตร่ตรองถึงสิ่งที่คุณต้องการดึงดูดเข้ามาในชีวิตบ้านที่สะอาดและเต็มไปด้วยพลังงานดีๆจะเป็นตัวช่วยที่สมบูรณ์แบบเพื่อรองรับความฝันและเป้าหมายทั้งหมดของคุณสร้างสภาพแวดล้อมที่สร้างแรงบันดาลใจและกระตุ้นความรู้สึกของคุณ การจัดและทำความสะอาดที่พักถือเป็นการดูแลตนเองและฟื้นฟูเมื่อคุณเริ่มระบุสิ่งของที่ไม่มีประโยชน์อีกต่อไปคุณกำลังตัดสินใจเพิ่มพื้นที่ว่างทั้งทางร่างกายและจิตใจสำหรับสิ่งใหม่ที่จะเข้ามาสำหรับของที่แตกหักให้ถามตัวเองว่าคุ้มที่จะซ่อมหรือถึงเวลาบอกลากระบวนการนี้จะช่วยกำจัดทุกสิ่งที่ติดอยู่ในอดีตส่งผลให้พลังงานด้านบวกไหลกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เสื้อผ้าและเครื่องประดับที่ไม่ได้ใช้อีกต่อไปสามารถได้รับวัตถุประสงค์ใหม่ เมื่อบริจาคด้วยการทำเช่นนี้คุณไม่เพียงแต่เพิ่มพื้นที่ว่างเท่านั้นแต่ยังช่วยผู้อื่น ด้วยการเปลี่ยนการกระทำของคุณให้เป็นสิ่งที่มีความหมายอีกด้วย ในทำนองเดียวกันของขวัญที่ไม่มีคุณค่าทางอารมณ์สามารถส่งต่อได้เพื่อให้ของขวัญเหล่านั้น สามารถนำมาซึ่งความสุขให้กับผู้ที่ซาบซึ้งกับของขวัญเหล่านั้นอย่างแท้จริง วิธีนี้ช่วยให้คุณหลุดพ้นจากความรู้สึกผิด หรือภาระผูกพัน โดยเหลือพื้นที่สำหรับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ สุดท้ายจัดระเบียบกระดาษเก่ารีไซเคิลหรือทำลายสิ่งที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป การทำเช่นนี้จะทำให้คุณมั่นใจได้ว่าจะไม่มีพลังงานด้านลบหรือความทรงจำในอดีตหรืออยู่ในสิ่งแวดล้อมของคุณนับเป็นก้าวที่ทรงพลังในการสร้างบ้านที่เต็มไปด้วยความสามัคคีโดยทุกมุมสะท้อนถึงความเบาและสมดุลที่คุณต้องการในชีวิต การนำสิ่งของทั้ง 5 ชิ้นนี้ออกจากบ้านคุณ ได้ทำอะไรมากกว่าแค่จัดระเบียบพื้นที่คุณ ได้ปลดบล็อกการไหลของพลังงานเชิงบวกที่ถูกขัดขวาง โดยประจุลบเหล่านี้สภาพแวดล้อมที่สะอาดปราศจากอุปสรรคเปรียบเสมือนพื้นที่อุดมสมบูรณ์ที่พร้อมรับเมล็ดพันธุ์แห่งความเจริญรุ่งเรือง และสันติภาพใหม่ การปล่อยสิ่งที่ไม่เหมาะกับคุณอีกต่อไปคุณได้สร้างพื้นที่ที่ไม่เพียง แต่สะท้อนถึงความปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงแต่ยังดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ที่คุณสมควรได้รับอีกด้วย ตอนนี้คุณรู้เทคนิคในการเปลี่ยนบ้านของคุณด้วยกฎแห่งการดึงดูด และภูมิปัญญาทางพุทธศาสนาแล้ว ฉันอยากได้ยินว่าการทำความสะอาดนี้ส่งผลต่อพื้นที่และชีวิตของคุณอย่างไรแบ่งปันประสบการณ์องคุณในความคิดเห็นและบอกฉันเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกที่คุณสังเกตเห็น ความคิดเห็นของคุณมีค่าและอาจสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น ปฏิบัติตามเส้นทางแห่งการต่ออายุนี้ หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ติดตามช่อง และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อรับเคล็ดลับที่น่าทึ่งในการปรับปรุงชีวิตของคุณต่อไปและอย่าลืมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับมุนด้านล่างนี้ ฉันสร้างสภาพแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์และสันติสุขในบ้านของฉันการตอกย้ำความตั้งใจนี้จะช่วยนำพลังเชิงบวกมาสู่ชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้น เราจะสร้างพื้นที่ที่ยินดีต้อนรับและขยายความฝันและเป้าหมายทั้งหมดของคุณร่วมกัน